หลายคนถามว่าหนังสือเนอรชียคราวสบายโชโคดเนี่ยสอนเรื่องอะไรหลกัหลกๆก็คือสอนให้คุณกเกษียณเร็วขึ้น20ปี30ปีแล้วก็มีเงินไหลตลอดชีวิตโดยที่ตัวคุณไม่ต้องทาอีกแล้วเป็นไรายได้6 7หลักต่อเดือนนะครับทีนี้ตอนที่เขียนเนี่ยก็จะมีคนถาม2เรื่องหลกัหลกๆก็คือเอ๊ะมันทําได้จริงเหรอทําแค่สัน้นๆแล้วสามารถกเกษียณยาวๆ2แล้วไอ้คนเขียนมันทาได้แล้วเหรอคําตอบคือใช่ทั้ง2ข้อน,นะครับทำได้จริงแล้วก็ทําได้แล้วนะครับทีนี้ หลักนี้ครับหนังสือเล่มนี้จะพูดถึงความแตกต่างระหว่างรวยกับอิสรรรมทางการเงินระหว่าง Active Income กับ Passive Income ซึ่งอันนี้ผมเลยสำคัญมากๆรายได้บนโลกมีแค่2แบบเท่านั้น Active Income คือต้องทำถึงได้เงินไม่ทำก็ไม่ได้เงินส่วน Passive Income คือคุณไม่ทำคุณก็ยังได้เงินซึ่งวันนี้ถ้าเลือกได้คุณเลือก Passive Income ทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมครับมาดูกัน Active Income ถ้าแปลเป็นไทยก็คือทั้งแ c t และทีมถึงจะได้คือคุณต้องเอาแรงกับเวลาของคุณเนี่ยไปแลกเงินโดยตรงแตลว่าวันนี้ถ้าคุณหยุดถ้าคุณป่วยเงินก็หายไปด้วยครับทีนี้มาดู Tassive Income ที่บอกว่าไม่ต้องทำก็ยังได้เงินมันมาจากไหนม,มันคือการเอาแรงกับเวลาเหมือนกันนี่หละครับใช้แรงและเวลาเหมือนกันแต่เอาไปสร้างทรัพย์สินหรือว่าแอสเซทเราให้แอสเซทเนี้ยสร้างเงินแทนคุณเหมือนกันพอมีทรัพย์สินสร้างเงินแทนคุณแล้วเนี้ยก็ไม่ต้องใช้แรงของคุณไม่ต้องใช้เวลาคุณอีกต่อไปคุณจึงหยุดได้ตัวคุณไม่อยู่ก็ได้คุณไปเที่ยวก็ได้แต่ยังมีเงินไหลเข้ามา ตลอดชีวิตหลหนังสืเอเล่มนี้จะสอนว่าทํายังไงให้มีแพสซีเป็นคมที่แมสซีด้วย6กเจ็ดหลักตลอดไปคราวนี้คําถามอะไรคืออะไรบ้างที่เป็นแอสเซทอะไรก็ได้ครับเป็นแอสเซทไม่ว่าจะจับต้องได้หรือมองไม่เห็นได้หมดนะเช่นอย่างหนังสืเอเล่มนี้ก็สร้างเงินให้ผมทุกเดือนได้เหมือนกันโดยที่ผมไม่ต้องทําก็เป็นแอสเซทได้เหมือนกันทีนี้ถ้ามีไรายได้คนละแบบชีวิตก็ต่างกันฟ้ากับเหวนะ เมื่อก่อนผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีได้ Active Income ที่เยอะนะครับแต่วันนี้ถ้าคุณมี Active Income คุณจะได้ชีวิตที่หน้าตาเแบบนี้แน่นอนความสุขคือที่สุดของชีวิตใช่ไหมฮะทีนี้ความสุขมันต้องประกอบไปด้วยหนึ่งคือการเงินที่ดีสองคือต้องมีเวลา และ3คือต้องมีสุขภาพที่ดีด้วยเห็นด้วยไหมครับว่าคุณจะสุข100%ได้คุณต้องมีครบหมดอะเงินเวลาแล้วก็สุขภาพมันคือ3กุญแจหลักๆขาดอันนึงก็ไม่ได้เช่นแบบรวยมากร้อยกว่าล้านว่างทั้งวนันเป็นมะเร็งก็ไม่แฮปปี้ใช่ไหมสุขภาพดีเวลาเยอะไม่มีตังใช้ก็ไม่แฮปปี้เหมือนกันมีเงินสุขภาพดียุ่งตลอดเลย ก็ไม่แฮปปี้เหมือนกันประเด็นคือแบบนี้ครับถ้าคุณเป็น Active Income คุณจะไม่มีวันได้3แท่งนี้พร้อมกันนี่คือชีวิตของคนคนหนึ่งนะ20ไป0ไป20ไป40ปี60ปีสมมติว่าตายที่100หนึ่งแล้วกันนะฮะอยู่ยาวให้เห็นว่ามันไม่เคยได้พร้อมกันจริงๆอะวัยเรียนไม่มีเงิน แต่มีเวลาสุขภาพดีนี่คือช่วงของหลายๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้ใช่ไหมเงินดีเวลาไม่เคยมีสุขภาพยังโอเค40-50เงินนิ่งเยอะยิ่งยุ่งสุขภาพเริ่มแย่และ60เกษียณตอนนี้มีเงินละพราะเก็บทั้งชีวิตเกษียณแล้วก็ว่างด้วยสุขภาพไปแล้ว ปลว่ามนุษย์คนหนึ่งครับทำงานตกประมาณ40ปีอะเริ่มที่20เกษียณ60แต่ว่าทำงาน40ปี40ปีของการเอาเวลาสุขภาพไปแลกเงินพอเกษียณก็เอาเงินไปเที่ยวแล้วก็หาหมอครับนี่คือหน้าตาของ Active Income ส่วน s s ส v e i ินค m e เป็นแบบนี้ ทำให้คุณได้ทุกแง่งพร้อมกันที่สำคัญคุณไม่ต้องทำสี่ปีคุณตัดศู์ทิ้งเนะี่ยทำเป็นแค่4ปีแล้วคุณได้แบบนี้เงินเวลาสุขภาพความสุขที่ร้อซแล้วมีแพสสินคำหกเจ็ดหลักตลอดชีวิตนี่คือหนังสือเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรครับ